สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มทุยทุยจะมานำเสนอ Neuro-Fuzzy System Design for Automatic Paddle Wheel in Smart Farm ครับ Pain Point ของพวกเราคือ ปลาต้องการระดับออกซิเจนในน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อการมีชีวิตอยู่รอดในบ่อเลี้ยงปลาครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Architecture of Neuro-Fuzzy System ครับ จะมี 2 ส่วนหลักๆ ด้วยกันก็คือ Pre-processing และ Prediction ครับ ในส่วนของ Pre-processing นั้น จะเป็นการนำ Training Dataset เข้าสู่กระบวนการ Adaptive Neural Fuzzy Inference ครับ และจะได้ออกมาเป็น Fuzzy Rule Based ครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Prediction ครับ จะเป็นการนำ Input ของอุณหภูมิน้ำและระดับออกซิเจนในน้ำเข้าสู่กระบวนการ Fuzzification ครับ จะได้ออกมาเป็น Input Fuzzy Set ครับ และนำเข้าสู่กระบวนการ Fuzzy Inference Engine ครับ จะได้ออกมาเป็น Output Fuzzy Set ครับ และนำเข้าสู่กระบวนการ Defuzzification ครับ จะได้ Output ออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำเพื่อเปิดปิดกังหันน้ำครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Architecture of Neural Network Model ครับ จะมีทั้งหมด 3 Layer ครับ นั่นก็คือ Input Layer Hidden Layer และ Output Layer ครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Define Input Output Linguistic Variable ครับ ในส่วนของ Input นั้นจะมีอุณหภูมิของน้ำและระดับออกซิเจนในน้ำ ในส่วนของ Output ก็จะเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Define Fuzzy Set ครับ อย่างแรกคือ Input ของอุณหภูมิน้ำจะมีทั้งหมดด้วยกันก็คือระดับต่ำ ปานกลาง และสูงครับ ต่อไปจะเป็น Input ของระดับออกซิเจนในน้ำก็คือจะมีทั้งระดับต่ำและสูงครับ และจะได้ Output ออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Define Fuzzy Rule ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามี 2 Input ก็คืออุณหภูมิของน้ำและระดับออกซิเจนในน้ำ และจะมี Output เป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำครับ โดยอย่างแรกจะเห็นได้ว่าเมื่ออุณหภูมิของน้ำต่ำและระดับออกซิเจนในน้ำต่ำ Output จะออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำสูงครับ อย่างที่ 2 เมื่ออุณหภูมิของน้ำสูง และระดับออกซิเจนในน้ำต่ำ Output จะออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำสูง อย่างที่ 3 เมื่ออุณหภูมิของน้ำปานกลาง และระดับออกซิเจนในน้ำต่ำ Output จะออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำสูงครับ และอย่างที่ 4 คือเมื่ออุณหภูมิของน้ำปานกลาง ระดับออกซิเจนในน้ำสูง Output จะออกมาเป็นความต้องการของออกซิเจนในน้ำต่ำครับ และอย่างที่ 5 ก็คือ เมื่ออุณหภูมิของน้ำต่ำ ระดับออกซิเจนในน้ำสูง Output จะออกมาเป็น ไม่ต้องการออกซิเจนในน้ำครับ และอย่างสุดท้าย เมื่ออุณหภูมิในน้ำสูง ระดับออกซิเจนในน้ำสูง Output จะออกมาเป็น ไม่ต้องการออกซิเจนในน้ำครับ
ในส่วนขั้นตอนของการ demo นะครับ ให้เราเปิด MATLAB ขึ้นมานะครับ และกดไปที่ New Variable นะครับ เพื่อนำข้อมูลจาก Fuzzy Set นะครับ มาใส่ เราสามารถ Copy แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ต่อไปทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Train กับ Test นะครับ จากนั้นให้เราทำการเปิด Neuro-Fuzzy Designer ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการ train และ test ข้อมูลนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Testing นะครับ แล้วเลือกที่ Workspace นะครับ และโหลด Data เข้าไปนะครับ Data ที่เราใช้ train ชื่อว่า Train นะครับ แล้วเลือกโอเคได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการ generate fit นะครับ ให้เราเปลี่ยน member of membership function นะครับ เป็น 3 และ 2 ครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ต่อไปเราจะทำการ train ครับ เป็นจำนวน 200 รอบนะครับ และกด train now ได้เลยครับ เมื่อ train เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ edit ข้อมูลที่เรา train นะครับ Input ที่ 1 นะครับ ของเราจะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิในน้ำนะครับ ส่วน Input ที่ 2 ของเราจะเป็นระดับออกซิเจนในน้ำนะครับ ส่วน Output ของเราจะเป็นความต้องการออกซิเจนในน้ำนะครับ ต่อไปเราจะทำการเปิด Membership Function ของ Input และ Output ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวแปรนี้เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นต่ำ ปานกลาง และก็สูงครับ ส่วน Input ที่ 2 จะเป็นแค่ต่ำกับสูงนะครับ ส่วน Output เราจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการดูรูนะครับ ซึ่งจะมี 6 ข้อดังนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นรูที่ใช้ปรับค่าเพื่อดู Output นะครับ เราสามารถปรับค่าในนี้ได้เลยครับ เมื่อเราทำการ training เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการ test โดยการกดที่ testing นะครับ และโหลดข้อมูล test เข้าไปนะครับ แล้วกดโอเคครับ และเปลี่ยนตรงนี้เป็น testing data นะครับ แล้วกด test now นะครับ เราจะได้ว่าค่า average testing error นะครับ อยู่ที่ 0.3 นะครับ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 1 จะสามารถบอกได้ว่าข้อมูลของเรานะครับ มีค่าความแม่นยำสูงครับ
และต่อไปก็คือ reference ที่เราได้มาเป็นตัวอ้างอิงครับ และนี่ก็คือสมาชิกของกลุ่มเราครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ